ให้ได้เล่นโลมเหรอ ดูขำดูขำ
แหมมันจังหอมฉุย
เฮ้ยดึงโดนแฟนโอ้โหโคตรสวย อาจารย์ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรขอโทษได้ปะล่ะ เฮ้ย สองทีสองที ไอด้าเล่น mage ใหม่นะคะทุกคนไอด้าเล่น mage ใหม่นะคะทุกคน ถ้าถ้าด้าเล่นคืออยากจะบอกว่าครั้งแรกครั้งแรกที่นี่ตอนนี้ตรงนี้เลยไม่เคยเล่นมีรางเหมือนวุ้ยดูรายชื่อตี้ก่อนตึงทุกคนโดยเฉพาะไอด้านี่ตึงเป๊ะถ้าตัวใหม่แพ้พี่จ่ายหนึ่งร้อย <laughs> เอาสเค ตัวใหม่เป็นตัวใหม่เป็น mage ค่ะอ่ะมันมันเล่นเป็นอะไรมันคือ mage ไม่ใช่เหรอเอ๊ะ
มันแบนไปแล้ว แบนไปแล้ว มันแบนไปแล้ว
อ้าว เอาไว้เกมหน้านะ คอนเทนต์เอาไว้เกมหน้านะมันแบนอะจะไว้แล้ว ให้ด้าเล่น roam เหรอ ดูขำดูขำไอ้ด้าเล่น roam อะเสมอครับเกมนี้ <laughs> ชอบเขาอ่าน marketing เอ๊ะ
โอ้ตึง แจ็คตึงตึง
ทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไอ้ด้าโซนให้เองบันเทิงแหละเพื่อนในทีมบอกไอ้ด้าบันเทิงหรือบันอะไร เออเขาเขาเอาอะไรเปล่าวะเอ่อทูเลนป่ามันต้องเริ่มบูแน่เลย อาจารย์ <laughs> เอาละ เอาดึงไม่ได้ <laughs> โอ้ยแม่งกำแม่งอยู่ตรงนี้ดึงไม่โดนโอ้ยอย่าทำเขา โอ้ย สองทีสองทีขอดึงอีกที อย่าเทนไปกัน carry ตีห้วย ไปกัน carry นู่น แย่งไม่ทันเลยเทนแม่งบังอ่ะกูตายแน่ตายแน่ตายแน่ทุกคนไอ้ด้าลาก่อน แวนอยู่ไหน
An ally has been defeated.
โอ้นี่แน่ว้าว โอ้ยบืดโอ้ยบืด ไปดู carry นู่นห่วย เรื่อง buff ในป่ามันเป็นหน้าที่ของแก๊กอีหยังวะ เฮ้ยบูมันเกิดว่ะไอ้แดงมันเกิด
Ally has been defeated.
อุ้ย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  ไปเคลียร์คลิป ไปเคลียร์คลิป
Nope.
มานี่ เอามาดึงไม่ได้วะ นี่แน่ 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 อุ้ยตายเนตตาตา โอ้ยตาตาเบา โอ้ย โอ้ยเจอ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 
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดน โอ้ยโอ้ยมีใครมาเติบมันไหม ดาต้องไปรีแล้วครับ เอ้า เดินกลับทำไม มันล้างแล้ว โอ้ย ไม่โดนอีก เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วคิวเรียนมา ไอ้อะไรวะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ No.
นี่แน่ ไม่เคยโดนเลยอะมันโกงอะฝั่งตรงข้ามมันโกงอะมันต้องแบบว่าพกล้างไปคนละอันไงมันก็เลยไม่โดนดึงอะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ไม่โดนมาให้โซ่ดึงมั่งเลยวะ เฮ้ย แอลขวาปลอดภัย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไร ขอโทษได้ปะล่ะ <laughs> มีล้างนะคะมีล้างนะคะ โอ้ยเอาเลือดมาน้อยเกินดูดดึงไม่แม่นเองหรือเปล่าครับใช่ครับ มันเป็นมุกไงมันเป็นมุกงองแง เฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนพี่วินิกเตะก้านคอแล้วปะล่ะ มาเนี่ยทูเลนมาเนี่ยทูเลนดึงโดนดึงโดน โอ้ย โอ้ย เห็นไหมเป็นไงเป็นไงบ่ธรรมดาเด้อ
Nope.
เอ้าหลุดได้ไงวะ รอดปะ อืม
Nope.
เยอะนะคะเยอะ เอ้ยได้ว่ะ เฮ้ยเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บงานเพื่อนเก็บงานเอาเล่นดีนะเนี่ยเราอะ มีเทรนอยู่เอลซ้ายครับพุ่มซ้ายไม่ปลอดภัยเด้อ
มันจังหอมฉุย เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยมัน เอา dark ไหมคะ
Nope.
เฮ้ย เราไม่ได้โดนลัดใช่ไหม สวยครับโอ้โหลำอย่างสวย อืมไม่ถึง
Nope.
โอ้โห ฟิกไม่ทัน ไอด้าโซนให้อ่ะ เปิดเลย ไม่เอา dark เหรอ offlane ตาย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เฮ้ย ระวังพลาดเนาะ อย่าบอกว่าตายหมด มาแล้วมาแล้ว โอ้มันเสียลม
แหมมันจังหอมฉุย
เฮ้ยดึงโดนแฟนโอ้โหโคตรสวย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยดึงโดนเพเลสสวยอุ้ยอะไรกันนี่ หมด โอ้ยเอาเรื่องมา น่ารักมากขอบคุณค่ะ เอ้ยเอาว่าเอาว่า ขอบคุณทุกคนที่แบกครับ แม่งเกินเอ้ยช็อตสุดท้ายยังหล่ออ่ะ รู้สึกถึงความหล่ออ่ะ